วันที่ 23 มิถุนายน 2566 นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงแนวทางการโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรว่า ขอไปรับหนังสือรับรองจากคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ก่อน จากนั้นวันที่ 25 มิถุนายน 2566 จะประชุมปฐมนิเทศสสที่พรรคภูมิใจไทย ก่อนที่จะไปรายงานตัวที่สภาในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ เมื่อถามว่าตำแหน่งประธานสภานายอนุทินมองว่าควรจะเป็นผู้อาวุโสหรือเป็นคนรุ่นใหม่ที่รู้กฎหมายเข้ามาทำหน้าที่ นายอนุทินระบุว่าขอดูแคนดิเดตก่อน เพราะยังไม่ทราบว่ามีใครเป็นแคนดิเดตบ้าง และตามมารยาทก็ไม่ได้มองใครในพรรคเรา ส่วนกระแสข่าวที่เตรียมจะเสนอชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น นายอนุทินกล่าวว่าไม่ทราบไม่ได้คุยกับบรรดาหัวหน้าพรรคเลย และเป็นเรื่องที่ยังไม่ถึงเวลาคุย คงไปพบกันอีกทีในสภา ในวันเปิดประชุมสภาวันที่ 3 กรกฎาคมนี้